สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับคุณ Lizard คนเดิม นะฮะ บางคนก็อาจจะได้ดูผลงานเพราะ เพิ่งออก2 วันนี่เองเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้เราก็มาพบกับเกม Minecraft นะครับ และวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เนอะเนอะโอ้ย
แนะนำตัว <laughs> แนะนำตัวหน่อยฮะ
ตาย เอออเมเจอร์ครับมิสเตอร์อเมเจอร์ฮะ
เพื่อนของผมเองฮะเพื่อนสาว
เพื่อนสาวหน้าคุณนะครับ
<laughs> เพื่อนชายนะฮะ
ถักแม่งเลยฮะ
ไอ้ซาดเปิดประตูวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับคุณกะอัม ไอ
มาเล่นรถไฟมั้งครับอาเกเจอร์หน้าคุณนะครับมาเล่นรถไฟมั้งฮะ
อาเกเจอร์มาเล่นรถ <laughs> เรามาเล่นรถไฟใช่ไหม
ไม่รู้สิครับไอคนที่มันเริ่มคิดว่าจะถ่ายนี่มันคือใครอะครับ
อ๋อ กูฮะ
เออ แล้วมึงจะถามกูทำไมล่ะครับ
ให้เอาความเห็นไงให้เอาความเห็นไงโง่เอาขึ้นมาเลยครับคุณอาเกเจอร์
โอ้ความเห็น มีบันไดไม่ขึ้นเนอะ เมา
ว่ะกูก็ไม่รู้ว่ากูทำขึ้นมาทำไมปะ ลงแล้วไปขึ้นบันได
แล้วจะลงบันไดโอ้โหแล้วแม่งขึ้นถึงสุดแล้วแม่งลง
ลง แล้วไปขึ้นบันได
โอ้โหแม่งสติไม่ดีจริงๆผู้ชมโปรดใช้จิตวิญญาณในการรับชม
<laughs> ผู้ชมทุกคนควรใช้จักรยานในการรับชมนะ
เอามืดอีกแล้วโอ้ยมืดเร็วจริงเลย
ไอ้มืดโอเคนี่แหละ extreme ดีมืด เร็วๆดิ
วิ่งจะต่อยกูดิ
กูจะลอบสังหารไปเลยฮะ
กูไปก่อน
เชิญก่อนเลยฮะคุณเกเจอร์ อ้าวผมนอยต่อไปไอ้เชี่ยติด ฟิววันนี้ก็มาทัวร์สวนสนุกรถสวนรถไฟของพวกเราฮะซึ่งทำกันเอง2 คน 2 วัน
สองวันนะสองวัน
2 หรือ 3วะ 3ตกแต่งภายนอก
สองสอง
3อีกตกแต่งภายนอกอีก
ตก
วันหนึ่งฮะนี่พวกหัวตัวต่างตัวเหี้ยต่างๆอันนี้ผมทำเอง
ทำ เอาอันนั้นผมทำฮะอย่ามาเกียนฮะ
ปลากูหมายถึงปั๊มกินเนี่ยควาย
อ๋อพัมกินนะพัมกินนี่มันใครทำก็ได้ปหนึ่งยังทำเป็น
<laughs> ไอสัตว์ปหนึ่งกูมันยังไม่มีไมค์คราฟเลยเหี้ย
อ้าวกูก็ไม่รู้สิ
ไอสัตว์โอเค
ไม่ใช่ละ
วุบแล้วก็ย้อนวนไปวืดวืดวืดไปต่อนั่นคือ
แล้วก็จะเจอ
แบรนด์ของเราฮะ
อะไร
Enderman แล้วก็ไหลลง แล้วจากนั้นก็จะมีพ่อของคุณอาเกเจอร์ยืนนอนอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ขับเหยียบนะ
เอาไก่ดันผม
เฮ้ยรถเราก็มาติดใกล้นิดเดียวแล้วนะ
ไก่ดัน
ไปต่อ
ไก่ดัน
อีกนิดเดียวผมก็ชนคุณแล้วนะหันมาหน่อยนี้คุณอเมเจอร์
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขอต่อยทีได้ป่ะครับ
กูจะ
คือว่าส่วนนี้จะมีอีเวนต์นะฮะ รูปที่มัน ต่างจากรูปอื่น มันจะมีของอยู่ด้านในฮะนั่นครับ
แต่มันก็ไปแล้ว ตรงนี้เราไปทำอะไรฮะทำไว้
มันผ่านไป
ทำอะไร
ตรงนี้เหรอครับ จะเอาซอมบี้มาครับแต่ว่า
แต่แม่งหาย ใช่ไหม
เอามามันหายไปเฉยเลยอ้าใครต่อยกูใครยิงกู
skeleton ไอ้ creeper
เอ้ย
วูแหวงเลย
ล้าง
ลางกู
What shot by skeleton
ลางกู
What shot by skeleton เลิกเลิกเลิกูเลิกถ่ายไหม
ลางก ถ่ายใหม่เลยสวัสดีครับ แล้วก็มาถ่ายกันใหม่นิดนึงฮะ เมื่อกี้เกิดเหตุจลาจลผู้ก่อการร้ายวางระเบิดรางรถไฟนะฮะ
แล้วก็ผู้ก่อการร้ายลอบยิงฮะ
ผมเลยเสียชีวิตเลยนะ แต่ไม่เป็นไรผมเกิดใหม่แล้ว โอเค แล้วก็มาต่อกันเลยนะ
ครับ
คราวนี้ผมไปก่อนมั่ง
ใช่นะครับต้องไปก่อนนะจะได้โดน
ปับ วุบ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 
ระวังโดนไก่ดันด้วยนะฮะ
ไก่ดัน โอ
ไก่ดัน
้อันนี้เป็นหอคอยนะหอคอยหิมะของคุณอองลีฮะ
โยชิเคโซฮะ
โยชิเคโซหรือ พี่อองลีนะพี่ชายผมเอง
เสียดายครับ ตอนนี้เขาไม่อยู่
เขาไม่อยู่เขาไปถ่ายรูปที่ร้านเอกโฟโต้
จะบอกทำไมวะ
<laughs> โปรโมทไงโปรโมทร้านให้พี่อองลีเขาไง
บอกหมดร้านด้วยครับ
โปรโมทร้านโปรโมทร้าน
ไม่บอกนะครับว่าอยู่จังหวัดไหน
เชียงใหม่นะฮะนอนจะไม่บอกว่าเขาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ <laughs> เราจะไม่บอกว่าเขาอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะโอ้
เอ้ยแบบ
ระวังระวังแกะดันด้วยนะแกะ <laughs> อยู่บนรางรถไฟ
แกะดันนะ
สลาม
อ๋อครับ นี่มันมีตัวอะไรมั่งครับเนี่ย อธิบายด้วยความรวดเร็วฮะ นี่คือ skeleton slime
Creeper King Slime Enderman ซอมบี้
creeper king ฮะ spider ซอมบี้ spike ghast แล้วก็
spider Ghast แล้วก็
pig ซอมบี้ฮะ
pig ซอมบี้ฮะตอนนี้ก็มีเฮ้ยเดี๋ยวค่อยอธิบายตรงนู้นวูบแล้วก็เข้าสู่Minecraft Danger Zone มันจะมี Event Zone ด้วยนะ นี่ดูภาพตรงนี้
นี่ฮะ มันจะมีเขียนว่าเอ
และตรงนี้
photo zone event zone นะ
นะเราต้อง <coughs> ใครเราต้องเชิดชูเจ้าของเซิร์ฟหน่อยฮะ เพราะคุณเอกโฟโต้นะเอ้ยใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟวะ
มึงไม่ใช่เหรอครับ
นั่นแหละ ช่างแม่ง
อ๋อ
แล้วนี้เราเข้าสู่โซน
เชิดชูตัวเอง jungle นะ
Welcome to the jungle นะฮะ
ไม่จบกับมุกนี้
โอเค วุบมาเห็น item ฟุบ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 ยึดมา
เห็น item ฮะ นี่ฮะ โอ้โห
เราก็จะขึ้นไปบ
มึงยึดตอนไหนวะเนี่ย
นต้นไม้ปุ๊บ <laughs> กูไม่ได้ยึดสักอันเลยฮะ กูแค่พูดเฉยๆว่ายึดมา อันนี้เถาวัลย์เถาวัลย์แสกหน้าหน้าหักเลยวูลางลอยปุ๊บมาต่อกันเลยฟุบ
เลื่อนรถเปล่าครับเนี่ย
แล้ว
ผมเสียวเนี่ย
ดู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 
อ๋อ ไม่รถนี่มา
ได้ของแล้ว หยิบของไม่ทัน
อ้าว <laughs> หยิบไม่ทัน
หยิบไม่ทันเร็วเกิน
และด้านหน้าก็คือ
ต่อไปเราก็จะอธิบายด้วยอย่างนะหัวสัตว์ต่างๆนี่ก็คือหมีเอ้ยหมู
หมู
อันนี้ก็แก่
แกะนะครับ
อันนี้ก็กุย
ไก่ครับ
อันนี้ก็เวีย
วัวครับ
อันนี้ก็หมัว
เหมือนกระเบือครับ
อันนี้ก็เมา
เมาหน้าครับ
<laughs> หน้ามึงอะเมาแมวมีแมวหมาป่าวัวไก่แกะหมูแล้วก็มาสู่โซนภูเขานะฮะ
The Mountain The Big Mountain มัน
The Mountain Path วุบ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 ทางซิกแซกจังรวดเร็ว
ใหญ่ มันใหญ่มาก The Big Mountain นะมันใหญ่มาก
The Moonwalk Mountain
มันใหญ่มาก
อะไรใหญ่ฮะ
ไม่รู้ฮะ
อ๋อ อ่อมหน้ามึง ไหลลงไปแล้ว ต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นอะไรฮะห้องแห่งความลับซึ่งไม่ลับเลยเพราะแม่งมีรางรถไฟผ่านเข้าไปได้
คือว่าเดี๋ยวเรา ใช่เลยครับใครมันเป็นคนทำวะโง่จริงๆ
แม่งโง่มากเอากูนี่หว่าโอเคอะแล้วก็มาถึงจุดจบกันแล้ว
เออ แล้ว อย่าพึ่งครับเรารอถอยกลับไปก่อนแล้วมันจะมีอีเวนต์ฮะ
หลอกกูด้วย
แล้วมึงจะไปไหน
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรกูควักรถคันใหม่กลับถอยหลังก็ได้ ก็
อ้าวกูค้าง โอเคหายแล้วครับ
ไปต่อ ย้อนกลับไปด้านหลังมันจะมีอี เหี้ยอะไรวะ
อีเวนต์ฮะ
นั่นแหละ
อีเวนต์ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ผมทำเอาไว้นะครับ
ชล็อก
เผื่อไว้สำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำอยากเล่นรถรางกลับ
โอเค
แล้วมาเสือกเจออีเวนต์ผมนะฮะ
ถามหน่อยว่ามันจะมีใครมาเล่นนอกจากเตาไหมฮะ
ก็เดี๋ยวจะชวน พวกเพื่อนๆอื่นๆนะฮะหรือว่าถ้าเกิด
นี่สแวปรถระหว่างทาง
ยังไงฮะ
สลับไปนั่งอีกคันหนึ่งโหดโหด
เอ้า ทำได้ยังไง
<laughs> โหดไงฮะ
หรือไม่ก็ บางทีเราอาจจะให้ IP เซิร์ฟทิ้งไว้ก็ได้นะ
ครับแล้วเปิดละ
อาจจะให้เขา IP เซิร์ฟไว้ต้องเปิดฮามาชิ
เปิดเป็นเวลาด้วยครับผม เล่นผ่านฮามาชิกัน
แล้วก็เปิด เล่นผ่านฮามาชิฮะ
ครับผม ปุ๊บนี่สแวปมาอีกอันหนึ่งไม่มีปัญญาซื้อโคโล
เพราะไม่มีปัญญา เปิดเซิร์ฟฮะ
ตังไม่พอ
อุ้ยเลือดลด
ไม่ใช่แค่ตังไม่พอหรอกตังไม่มี
เอ้ยถึงอีเวนต์ผมแล้วเลือดมันลดอะ creeper
อ่าฮะ
creeper
Are you fucking kidding me?
Creeper Creeper ดันรถอะ
อ่า นั่นไง
นั่นไง
เจอผู้ก่อการร้ายอีกวัน
เกิดเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายอีกแล้วเหรอครับ
<laughs> และทำให้รางเรา
ทำไมเซิร์ฟนี้ผู้ก่อการร้ายเยอะจังครับ
เสียหาย เยอะมากๆฮะ
ใครได้ช่วยบอกผมหน่อยช่วย warp ผมไปทีฮะ
โอเคอ้าว
ไม่ไหวละไม่ไหวก็ผู้ก่อการร้ายฮะไม่ไหวจะเคลียร์
แล้วกูลงมาจากรถทำไมเนี่ย
เอาก็ไม่รู้สิครับ
กูนี่มันโคตรโง่จริง
ดูสิครับโอ้โห
โอเคฮะเราก็มา
อีเวนต์ผม จบเลยอุตส่าห์ทำไว้
ต่อไปฮะ มีรถรางของคุณ เอกลินเมฆมนเทียนนะฮะหรือคุณอองลีนั่นเอง กูไม่มีไมค์คาร์ด นะนี่ก็อีเวนต์อีกอันหนึ่งของ หัวควยอเมเจอร์นะ
จะพูดคำหยาบทำไมเล่า
โอ้ยตั้งแต่มีคลิปมามึงไม่พูดคำหยาบเลยเนาะ ไอ้ฮาน
<laughs> กด TP ไปสิ
มีเหี้ยอะไรใช้ได้มั่ง
เร็วค้างอยู่
ช่างแม่ง ฟุ๊บ แล้ว
แม่งรูทอย่างเร็ว
นี่แล้วเราก็จะ
เลย วับไปที
เดินไปเอา
่ ค้างอ่ะ
ไม
เจอผู้ก่อการร้ายอ่ะ
คาร์ดนะฮะไมคาร์ดไปเล่น รถไฟของคุณเอกลินเมฆมนเทียนฮะ กูจะไปบอกชื่อจริงพี่เขาทำไมวะ
อันนั้นเป็น จะบอกทำไมวะครับ
กูก็ไม่รู้ครับ
ช่วยเซ็นเซอร์ให้เขาด้วยนะครับ
คุณเอกลินเมฆมนตืด โอเคไหมฮะ
คุยครับ
คุยเหี้ยเลยฮะ มา
เอ้ยวับเอ้ยผมค้างฮะขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เปาะ นี่รถรางของคุณเอกลินเมฆมนเทียนฮะผมยังไม่เคยเล่นเลยนะก็มาลองเล่นหนึ่งอัน
ขอแป๊บหนึ่งฮะผมค้างผมขอออกเข้าใหม่ก่อน
เวิร์บ เข้ามารางละขึ้นมาวูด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 พุ่งขึ้นมาปุ๊บลงไปข้างในฮะปุ๊บเลี้ยวลงมาปุ๊บ โอ้
สักครู่นึงครับขอออกเข้าใหม่ก่อนค่ะ
What
ทอดตาฝา
มีแค่นี้เลยเนี่ย
ตายแล้วแหลกแหลก
โอเค
แหลกอะ
เรื่องของมึงฮะ โอเคป๊อก พอยัง
แป๊บนึงเข้าเกมใหม่อยู่ครับ
พอยัง
อธิบายต่ออีกหน่อยก็ได้มั้ง
<laughs> แล้วก็ขอ จบการรีวิวแผนที่ของ รีวิวรางรถไฟเซิร์ฟเวอร์ของเรา
เฮ้ย
เพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ
กูยังไม่ทันเข้าเกมใหม่เลย
ผมไม่ใช้ดีแทนนะ
กล้องยังมา